ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อฮีโร่ครับ
โอ้โห พี่รู้ไหมผม FC พี่อะพี่ชาย
<laughs> ครับ
เป็น FC พี่ครับขอถ่ายรูปไปดิพี่
เพิ่งรู้เมื่อกี้ ได้
ผมว่าเสียงพี่คุ้นๆอยู่ผมติดตามพี่ทุกคลิปเลยอะพี่
โอเคคลิปล่าสุดชื่อว่าอะไร
อ่าจำไม่ได้
โหยเฮียกูไม่ถ่ายด้วยแล้ว
โอ้พี่ยอมจัง
มึง มันสตอ
ไม่ผม อยากออกคลิปพี่จังเลย
เหรอ เฮียมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อยากออกดิพี่ผมขอสมัครเป็นลูกชายพี่ดิพี่
ลูกชาย
ใช่ครับ
ไม่ได้เดลูกสาวไม่ให้มีลูกเพิ่มแล้วมันห่วงจัดไม่ได้หรอกถ้าเองเป็นลูกพี่อ่ะมันแทงเอง ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ทุกครั้งที่มันเจออ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ผมจะไม่ให้เขาเจอไงผมจะแอบไปหาพี่แบบลับๆอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ลูกเสียงแก่อ่ะ
ผมเด็กให้ก็ได้นะครับ
อีเหี้ย มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยมา
ขอเบอร์พี่หน่อยดิ
เอาเบอร์ไปทำอะไร
ไปโทรหาพี่ไงครับ
ไม่เอารำคาญ
อู้
<laughs> จะร้องทำไม
ผมอยากเป็นลูกพี่อะ
อยากเป็นลูก
ครับ
มึงเกรียนอ่ะไม่อยากได้ลูกชายเกรียนๆหรอกนะ
ไม่เกลียดพี่ผมเป็นเด็กดีให้พี่ได้ครับ
เอางี้เดี๋ยวโทรเรียกมาตรงนี้มาจะได้จบ
ได้ครับพี่
ฮัลโหลลูก
ป๊า
ทำอะไรอยู่
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่ลูก
ตกสายไฟอยู่
<coughs> มาหาป้าแลนฟ้าด่วนเลย มีคนมาขอเป็นลูกเนี่ยมาเคลียร์หน่อยดิ
แลนฟ้า ใครอ่ะ
ก็มาสิเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นใครเนี่ยมา
โอเคแลนฟ้าเลยเหรอ
ด่วน แลนฟ้าเลยด่วนๆเลยลูกพี่จริงๆมันไม่ได้ดุหรอก
ครับพี่
ลองคุยดูดีๆเผื่อจะได้
ได้ครับ ผมให้ปลาวาฬผมไปตกมาได้
เฮ้ย ให้ประวานเลยเหรออยากเป็นลูกขนาดนั้นเลย
ได้ครับ
ใครอ่ะ
ผมชื่อ
หนูคนนี้เขาเนี่ยเขามาขอเป็นลูกนะ
ไม่ให้เป็น
เป็นโอ้โห โอเคครับ
คุยเอาดิเอา อะไรว่าความพยายามเองแค่มันมีแค่นี้เองเหรอวะ
อ๋อไม่ครับพี่ ดีครับพี่
ใครพี่เอง
ครับ ผม จะมาขอสมัครลูกพี่ฮีโร่ได้ไหมครับ
ทำไมเองต้องอยากเป็นลูกป๊าด้วยล่ะ
ผมชื่นชอบในตัวพี่ฮีโร่ครับ
เดี๋ยวแทงกันไหน
เกี่ยวอะไรกับการเป็นลูก
เออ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  พี่วางมีดหน่อยได้ไหมผมกลัวพี่
เอออะไรอ่ะ ไม่ได้ครับ
ผมไม่อยากเป็นจริงๆครับ
ทำไมถึงอยากเป็นอ่ะ
พอดีผมเพิ่ง ตัดป้ากับม้ามาพอดีแบบเขาไม่ค่อยใส่ใจผมไม่ค่อยอะไรแบบนี้ครับเหมือนแบบ
ป๊าข้าก็ไม่สนใจเหมือนกัน มีข้าคนเดียวก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วติดแต่ผู้หญิงเองจะมาจากเป็นอะไร
ไม่ ผมอยากเป็นลูกชายเขาครับ
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้พี่
ไม่ได้หรอก เองจะมาเป็นได้ยังไง
มันต้องได้สิ
บอกว่าไม่ได้ไง
ได้ครับได้
เอาดิ
ไม่ได้ไง
โอ้ย